ครับ
เรียนท่านประธานครับก่อนจะนับเวลาขออนุญาตหารือครับตอนแรกท่านประธานมอบหมายให้ผมสิบห้านาทีตอนเปิดสิบนาทีตอนปิดตอนเปิดผมใช้ไปแค่เจ็ดนาทีครับท่านประธานอาจจะเกินเลยสิบนาทีช่วงปิดสักเล็กน้อยเอาเวลาตอนเปิดที่ใช้ไม่หมดมาทดนะครับแต่ว่าจะพยายามให้กระชับที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ
เชิญเลยครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพริษฐ์ วัชรสินธุผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกจากทั้งสองสภาที่ได้อภิปรายกันอย่างท่วมท้นนะครับทั้งในลักษณะที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับร่างแก้ไขข้อบังคับที่ผมเสนอในวันนี้นะครับก็จะมีประเด็นที่ต้องการจะชี้แจงนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อเท็จจริงที่อาจจะยังคลาดเคลื่อนอยู่นะครับหรือว่าเป็นความเห็นต่างที่ผมก็ขออนุญาตใช้ช่วงเวลาสุดท้ายในการพยายามจะโน้มน้าวเพื่อให้ที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้ลงมติเห็นชอบรับหลักการกับร่างแก้ไขข้อบังคับที่มีการเสนอในวันนี้ จะขออนุญาตแบ่งการสรุปออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกอยากจะทบทวนเนื้อหาสำคัญนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันถึงสาระของร่างที่มีการนำเสนอในวันนี้ในส่วนที่สองก็จะขออนุญาตตอบคำถามรายประเด็นของเพื่อนสมาชิกแต่ละคนที่ได้อภิปรายนะครับ ในส่วนที่หนึ่งครับผมขออนุญาตสรุปเนื้อหาสาระของร่างแก้ไขข้อบังคับฉบับนี้ในประเด็นที่อาจจะเป็นที่ถกเถียงพอสมควรอีกสักรอบหนึ่งเพื่อให้เราเข้าใจตรงกันนะครับนั่นก็คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อพิจารณา เกี่ยวกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่รัฐสภามีมติรับหลักการ ความจริงร่างแก้ไขข้อบังคับตรงนี้นะครับมันจะแบ่ง กรณีออกเป็นสองกรณีด้วยกันคือกรณีทั่วไปกับกรณีพิเศษ ถ้าเราพูดถึงกรณีทั่วไปนะครับนั่นก็คือกรณีที่สมาชิกรัฐสภาหรือว่าคอรอมอมีการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้ามาที่รัฐสภา หากสมมติรัฐสภามีมติรับหลักการเห็นชอบในวาระที่หนึ่งก็จะต้องมีการตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณารายมาตราก่อนที่จะนำเสนอร่างแก้ไขดังกล่าวกลับมาสู่รัฐสภาในวาระที่สอง ปัจจุบันข้อบังคับก็กำหนดไว้ว่าคณะกรรมาธิการชุดนั้นก็จะมีได้ไม่เกินสี่สิบห้าคน ยกตัวอย่างสมมุติเรามีคณะกรรมาธิการที่มีทั้งหมดสี่สิบสองคน สี่สิบสองคนนั้นก็จะถูกแบ่งออกเป็นตามสัดส่วนของสมาชิกที่มีอยู่ในสองสภาถ้าคิดง่ายๆสวก็จะมีโควต้าสิบสองคนสสก็จะมีโควต้าสามสิบคนเนื่องจากสวมีทั้งหมดสองร้อยคนสสมีทั้งหมด ห้าร้อยคนในบรรดาสิบสองคนที่เป็นโควต้าสวกับในบรรดาสามสิบคนที่เป็นโควต้าสส ก็ขึ้นอยู่ว่าสวกับสสนั้นจะเสนอใครเข้ามาทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการถ้าเป็นในฝั่งสสสามสิบคนก็มักจะแบ่งกันตามสัดส่วนของพรรคการเมืองตามจำนวนสมาชิกสสที่แต่ละพรรคการเมืองมีในสภา ปัจจุบันข้อบังคับเราไปกำหนดไว้ครับว่าในบรรดาสิบสองและสามสิบคนนั้นจะเสนอชื่อใครก็ได้แต่ต้องเป็นสมาชิกรัฐสภาพูดง่ายๆคือต้องเสนอสสหรือสวเท่านั้นเข้ามาทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการ สิ่งที่ร่างแก้ไขข้อบังคับที่ผมเสนอในวันนี้มีการปรับเปลี่ยนคือการเปิดกว้างให้สวกับสสนั้นสามารถเสนอชื่อคนที่ไม่ได้เป็นสสและสวมานั่งในกรรมาธิการในบรรดา สิบสอง และ สามสิบ คนนั้นได้เท่านั้นเอง อาจจะเป็นอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้นักวิชาการที่ทำงานเรื่องรัฐธรรมนูญมายาวนานแต่ไม่ได้เป็นสสสวอาจจะเป็นภาคประชาสังคมที่ขับเคลื่อนมายาวนานไม่ได้เป็นสสหรือสวหรืออาจจะเป็นอดีตผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองของพรรคการเมืองที่มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์เรื่องรัฐธรรมนูญแต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นสสหรือสวอยู่ก็ได้นะครับดังนั้นอันนี้ยืนยันว่าในกรณีทั่วไปไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนจำนวนนะครับเพียงแต่เปิดกว้างให้สามารถเสนอชื่อคนที่ไม่ได้เป็นสสและสวเข้ามาได้ แต่ในกรณีพิเศษครับซึ่งมีการพูดถึงเช่นกันนั่นคือกรณีที่พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใช้สิทธิที่ตนเองมีตามรัฐธรรมนูญเพื่อรวบรวมรายชื่อ ห้าหมื่น รายชื่อเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้ามา แล้วสมมติรัฐสภามีการพิจารณากันในวาระที่หนึ่งและรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนั้นก็จะต้องมีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมา แต่พอเป็นกรณีพิเศษ ที่ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นถูกเสนอโดยพี่น้องประชาชน ห้าหมื่น กว่ารายชื่อ เรามีการปรับเปลี่ยน ว่าอยากจะเปิดพื้นที่ให้หนึ่งในสามของคณะกรรมาธิการนั้นเป็นผู้แทนของประชาชน ห้าหมื่น รายชื่อที่ร่วมกันลงชื่อ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมทำเช่นนี้หนึ่งในสามมาจากไหนความจริงก็ต้องบอกว่าผมนำมาจากสิ่งที่เราใช้กันอยู่ณปัจจุบันอยู่แล้วสำหรับร่างพรบเพราะถ้าเราไปเปิดดูข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเราก็จะเห็นครับว่าหากมีการเสนอร่างแก้ไขพรบเข้ามาโดยประชาชนที่ร่วมกันเข้าชื่อ หนึ่งหมื่น กว่ารายชื่อหากสภาผู้แทนราษฎรมีมติเห็นชอบในวาระที่หนึ่งก็มีการกำหนดไว้ว่าหนึ่งในสามของคณะกรรมาธิการนั้นต้องเป็นผู้แทนของประชาชนที่มาเข้าชื่อร่วมกัน หนึ่งหมื่น รายชื่อ ขึ้นไป ดังนั้นอันนี้คือสรุปใจความสำคัญถึงสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับซึ่งพออธิบายแบบนี้แล้วก็หวังว่าหลายท่านที่ อาจจะมีข้อสงสัยหรืออภิปรายข้อมูลบางอย่างที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ผมนำเสนอเมื่อสักครู่ก็จะคลายข้อกังวลมากขึ้นครับ ทีนี้ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงของการตอบคำถามรายบุคคลนะครับขออนุญาตไล่ไปทีละท่านนะครับ ขออนุญาตเริ่มที่ ท่านคุณหมอเปรมศักดิ์นะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับก็มีสามประเด็นที่ท่านตั้งไว้และขออนุญาตชี้แจงนะครับ ประเด็นที่หนึ่งครับท่านตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เราถึงมาประชุมกันเรื่องข้อบังคับแทนที่จะประชุมกันเรื่องร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องสสรก็ต้องเรียนกับท่านว่าเจตนาผมก็อยากให้เรามาคุยเรื่องร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสสรเหมือนกันครับ แต่ว่าในที่ประชุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีวิปบางฝ่ายนะครับที่มีการเสนอว่าอยากจะเลื่อนออกไปหนึ่งเดือนเพื่อมีเวลาเพิ่มเติมในการศึกษาร่างของพรรคเพื่อไทยที่ยื่นเข้ามาประกบ และก็มีคนให้ความเห็นว่าก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้จะมีพรรคการเมืองอื่นหรือครม.ยื่นเข้ามาด้วยหรือเปล่า นะครับผมก็เลย เสนอในที่ประชุมเองนะครับว่าเพื่อให้ เวลาในวันนี้ไม่สูญเปล่าก็น่าจะเอาวาระอื่นๆนะครับที่มีการเสนอเข้ามาแล้วบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระอยู่แล้วมาพิจารณากันซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือร่างแก้ไขข้อบังคับซึ่งผมได้มีการแจ้งทางที่ประชุมวิปทุกฝ่ายรวมถึงวิปสวตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับดังนั้นผมไม่แน่ใจว่าการสื่อสารระหว่างวิปสวกับ สมาชิกวุฒิสภาแต่ละท่านนั้นมันมีความคลาดเคลื่อนอะไรหรือเปล่าทำให้คุณหมอเปรมศักดิ์ถึงไม่ทราบว่าความจริงมีการยื่นร่างแก้ข้อบังคับมาตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ประการที่สองนะครับท่านบอกว่าในหลักการท่านก็ดูจะเห็นด้วยกับการใช้ประโยชน์จากช่องทางอิเล็กทรอนิกส์แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตไว้ว่ามันอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยทางไซเบอร์ได้อันนี้ก็อยากจะบอกท่านครับว่าข้อความที่ผมเขียนเกี่ยวกับเรื่องการใช้ช่องทางการสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์นั้นเหมือนกันทุกคำเลยครับกับข้อความที่เราใช้กันอยู่ณเวลานี้ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าการไม่ว่าจะเป็นการส่งหนังสือเชิญไม่ว่าจะเป็นการส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้มีอะไรที่มีความกังวลใจเกี่ยวกับความปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนเพราะอะไรที่เราใช้กันอยู่แล้วสำหรับกลไกของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเราก็จะนำมาใช้สำหรับกลไกของการประชุมรัฐสภา ส่วนประการที่สามครับซึ่งความจริงเป็นประเด็นที่ไม่ใช่แค่คุณหมอเปรมศักดิ์ตั้งคำถามนะครับแต่มีเพื่อนสมาชิกหลายคนตั้งคำถามก็ขออนุญาตอธิบายในรอบเดียวก็คือการที่ไปแก้ไข ข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบเก้าครับที่ไป เขียนว่าจากเดิมนะครับที่มีเขียนว่า กรรมาธิการนั้นจะพ้นจากตำแหน่งหากขาดจากสมาชิกภาพแห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิกแล้วผมไปเสนอให้ตัดออกถามว่าเสนอให้ตัดออกนั้นเป็นเพราะอะไรมีเจตนาอะไรความจริงเรียบง่ายมากครับถ้าฟังสรุปสาระสำคัญที่ผมพูดเมื่อสักครู่ ข้อเสนอของผมคือการบอกว่าในบรรดาเนี่ยครับสี่สิบสองคน สามสิบบวกสิบสอง คนที่มาทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการเนี่ยเราเสนอให้เปิดกว้างให้เป็นบุคคลที่อาจจะเป็นหรือไม่เป็นสมาชิกก็ได้นะครับพอเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยมันหมายความว่าอาจจะมีพรรคการเมืองบางพรรคหรืออาจจะมีสวบางกลุ่มที่ตัดสินใจเสนอชื่อบุคคลที่ไม่ได้เป็นสสสวเข้าไปทำหน้าที่ในกรรมาธิการในสัดส่วนโควต้าของเขา พอเป็นเช่นนี้แล้วถ้าเรายังเขียนเหมือนเดิมว่ากรรมาธิการจะพ้นจากตำแหน่งหากขาดจากสมาชิกภาพแห่งสภาที่ตนเองเป็นสมาชิกมันก็จะเกิดปัญหาทางกฎหมายทันทีครับยกตัวอย่างที่ผมพูดตอนเปิดการนำเสนอร่างแก้ไขข้อบังคับหากสมมติขออนุญาตเอ่ยนามทางพรรคเพื่อไทยตัดสินใจเสนอบุคคลอย่างเช่นท่านพงเทพเทพกาญจนาที่เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องรัฐธรรมนูญเข้าไปทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการ ในเมื่อท่านปัจจุบันไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ หากเรายังคงมาตรานี้หรือว่าข้อบังคับข้อนี้ไว้เหมือนเดิมว่าจะพ้น จากตำแหน่งหากขาดสมาชิกภาพจากสภาที่ตนเองเป็นสมาชิกเนี่ยก็เกรงว่ามันอาจจะเกิดปัญหาทางกฎหมายได้นะครับดังนั้นอันนี้เป็นรายละเอียดที่มันเป็นผลลัพธ์ที่ตามมาจากการแก้ไข ข้อบังคับในข้อหลักที่ผมเสนอเมื่อสักครู่แต่หากกังวลเรื่องถ้อยคำเรื่องข้อความอะไรก็สามารถปรับเปลี่ยนในชั้นกรรมาธิการได้นะครับอันนี้คือตอบท่านคุณหมอเปรมศักดิ์ ต่อมาครับขออนุญาตตอบท่านพิสิทธิ์นะครับ มีสองประเด็นด้วยกันนะครับท่านพิสิทธิ์ก็ขึ้นในสไลด์นะครับซึ่งก็ขอบคุณมากทำให้เห็นถึงภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับว่าหากสมมุติมีการแก้ไขข้อบังคับตามที่ผมนำเสนอนั้นนั่นหมายความว่า สี่สิบสอง คน สามสิบบวกสิบสอง คนที่เป็นกรรมาธิการที่อยู่ในตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมาเมื่อสักครู่เนี่ย ท่านใช้คำว่าอาจจะไม่มีสมาชิกรัฐสภาคนเดียวเลยก็ได้ใน สี่สิบสอง คน ในเชิงทฤษฎีมันก็ใช่อยู่แหละครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทุกพรรคการเมืองหรือว่าสวทุกฝ่ายก็จะเสนอคนที่ไม่ได้เป็นสสหรือสวเข้าไปอยู่ในนั้นแต่หากท่านคิดว่าตรงนั้นไม่เหมาะสมหากท่านคิดว่ามันควรจะมีสมาชิกรัฐสภาไปอยู่ในสี่สิบสองคนด้วย ท่านก็ทำตรงนั้นได้ครับภายใต้ข้อบังคับที่ผมเสนอในในวันนี้ประการแรกคือท่านเองเป็นสวในโควต้าของท่านท่านก็เสนอสวมานั่งสิครับก็ไม่ต้องเสนอคนนอกก็ได้ก็ปิดปัญหาไปแล้วส่วนหนึ่ง ประการที่สองครับคือไม่ว่าพรรคการเมืองหรือสวจะเสนอชื่อใครเป็นกรรมาธิการยังไงก็ต้องมาขอความเห็นชอบจากที่ประชุมแห่งนี้ที่มีสสห้าร้อยคนสวสองร้อยคนดังนั้นถ้าเกิดว่ามีการเสนอชื่อบุคคลภายนอกที่ไม่เหมาะสมหรืออาจจะมีชุดรายชื่อของสมาชิกรัฐสภาที่น้อยเกินไปในสี่สิบสองคนนั้นที่ประชุมแห่งนี้ก็สามารถโหวตไม่เห็นชอบกับรายชื่อดังกล่าวได้ หรือหากท่านคิดว่าตรงนั้นยังไม่พอท่านต้องการหลักประกันกว่านั้นว่าในบรรดาสี่สิบสองคนนั้น จะต้องมีสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็นสมาชิกรัฐสภาโดยตรง โดยอาจจะมีแค่สัดส่วนบางเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เปิดให้กับคนนอกท่านก็สามารถเข้ามาเสนอแก้ไขหลังจากเรารับหลักการในวันนี้และไปพิจารณากันในชั้นกรรมาธิการได้นะครับ ส่วนประการที่สองเร็วๆนะครับท่านก็กังวลใจว่า ร่างแก้ไขข้อบังคับของเราเนี่ยจะไปลดอำนาจสวในชั้นกรรมาธิการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้ก็ย้อนไปฟังที่ผมพูดตอน ตอนเริ่มต้นนะครับตอนที่สรุปเมื่อสักครู่ว่าถ้าเป็นกรณีทั่วไปจำนวนเหมือนเดิมนะครับสัดส่วนกรรมาธิการก็จะแบ่งระหว่างสวสสเหมือนเดิมไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลยแต่ถ้าเป็นกรณีพิเศษที่รัฐสภามีมติรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พี่น้องประชาชน ห้าหมื่น กว่ารายชื่อเขาเสนอเข้ามาตรงนั้นแหละครับถึงจะมีการไปเพิ่มสัดส่วนหนึ่งในสามของกรรมาธิการให้เป็นตัวแทนของประชาชนที่เข้าชื่อเข้ามาซึ่งก็เป็นกรณีพิเศษเท่านั้นและก็สอดคล้องกับสัดส่วนที่เราใช้กันอยู่สำหรับพรบที่ถูกเสนอชื่อโดยพี่น้องประชาชนนะครับ มาสู่สวท่านสุดท้ายนะครับท่านรัชนีกรขออนุญาตที่เอ่ยนามก็มีสองประเด็นนะครับประเด็นแรกก็จะเป็นข้อกังวลเดียวกันกับคุณหมอเปรมศักดิ์เรื่องที่ไปแก้เรื่องเงื่อนไขของการพ้นจากตำแหน่งของกรรมาธิการนะครับซึ่งผมหวังว่าผมได้ตอบไปแล้วแต่ประเด็นที่สองครับท่านพูดไว้ว่าท้ายสุดแล้วสสสวในฐานะสมาชิกรัฐสภาต้องรับผิดชอบ ต่อร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีการพิจารณา อันนี้ผมไม่ได้เห็นต่างนะครับ แต่ผมอยากจะขยายความว่าผมไม่คิดว่าร่างแก้ไขข้อบังคับของเรานั้นไปทำให้สสสและสวจะต้องมีความรับผิดชอบต่อร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญน้อยลง เพราะไม่ว่ากรรมาธิการจะเป็นสสสวเองหรือจะเป็นบุคคลที่สสสวเสนอชื่อเข้าไปเมื่อมีการพิจารณารายมาตราเสร็จแล้วในชั้นกรรมาธิการยังไงร่างนั้นก็ต้องถูกกลับมาเสนอในที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้ซึ่งคนที่จะลงมติได้ก็จะมีแค่สสสวเท่านั้นแต่นั้นท้ายสุดสสสวก็ยังคงความรับผิดชอบต่อตัวร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระหนึ่ง สอง สามเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราอาจจะมีการมอบหมายให้บุคคลที่ไม่ได้เป็นสสสวที่เราเห็นว่าอาจจะมีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีการทำงานเรื่องนี้มาต่ออย่างต่อเนื่องไปพิจารณารายละเอียดรายมาตราก่อนจะนำรายละเอียดกลับมาเสนอกับทางที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับมีอีกสี่ท่านนะครับเป็นในฝั่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ท่านวิทยาครับมีสามประเด็นประเด็นแรกชี้แจงไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขการพ้นจากตำแหน่งของกรรมาธิการขออนุญาตไม่พูดซ้ำ ประเด็นที่สองครับท่านเองแสดงความกังวลถึงการที่เราเปิดให้กรรมาธิการในกรณีพิเศษนั้นมีผู้แทนประชาชน เเป็นอย่างน้อยหนึ่งในสามของกรรมาธิการทั้งหมดก็ต้องชี้แจงสามประเด็นย่อยๆประเด็นแรกเหมือนที่ชี้แจงไปแล้วนะครับว่าอันนี้เป็นเฉพาะกรณีพิเศษที่เป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พี่น้องประชาชนเสนอชื่อเข้ามาไม่ได้ถูกใช้สำหรับกรณีทั่วไปที่เป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ถูกเสนอโดยสมาชิกรัฐสภาหรือว่าครม.ประเด็นที่สองท่านถามว่าแล้วผู้แทนประชาชนหนึ่งในสามเนี่ยเขียนมาแบบนี้หมายถึงใครประชาชนกลุ่มไหนก็ต้องบอกว่าข้อความที่ผมเขียนเนี่ยผมดึงมาจากรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับไม่ได้ดึงข้อความมาจากไหนไม่ได้เขียนขึ้นมาเองแล้วผู้แทนประชาชนที่หมายถึงตรงนี้ก็คือผู้แทนของประชาชนที่เข้าชื่อถ้าในกรณีพรบก็อย่างน้อย หนึ่งหมื่น รายชื่อถ้าในกรณีรัฐธรรมนูญก็อย่างน้อย ห้าหมื่น รายชื่อก็คือเป็นตัวแทนของประชาชนที่เข้าชื่อเสนอร่างเข้ามาเนี่ยที่จะมีตัวแทนมานั่งอยู่ในชั้นกรรมาธิการนะครับ ส่วนถ้าท่านมองว่าหนึ่งในสามไม่สมเหตุสมผลผมก็ต้องเรียนว่าหนึ่งในสามเนี่ยผมก็ดึงมาจากรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้เกี่ยวกับเรื่องพรบนะครับแต่ว่าถ้าท่านมองว่าควรจะมีสัดส่วนที่แตกต่างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถรับหลักการและไปแก้ในชั้นกรรมาธิการได้นะครับ ส่วนประการสุดท้ายของท่านวิทยาครับท่านพูดว่า จะมีผู้แทนประชาชนในกรรมาธิการหรือไม่ไม่สำคัญเพราะว่าจะต้องกลับไปทำประชามติอยู่ดีอันนี้ก็ต้องเรียนว่า อันนี้อาจจะคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงนะครับเพราะเรากำลังพูดถึงกรรมาธิการในการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งอาจจะเป็นการแก้รายมาตราที่ไม่ต้องมีการทำประชามติก็ได้นะครับ มาสู่เลยแค่สองท่านครับท่านประธาน ไม่ได้ใช้เวลาเกินนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านพริษฐ์ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สรุป การอภิปรายของผู้เสนอไม่ใช่มาตอบคำถามของผู้ที่อภิปรายทั้งหมดนะครับก็จะเป็นประเด็นนะครับก็ขอให้ขอให้สรุป
โอเคครับ ท่านประธานครับผมยังใช้เวลาไม่เกินที่ท่านมอบหมายให้นะครับ
ในใน ในประเด็นเพราะว่า ไม่ใช่คำถามเป็นการอภิปรายเพราะฉะนั้นท่านสุดท้ายเพราะว่าเราไม่มีคนอื่นที่จะมา ซักถามแล้วผมก็ไม่อนุญาตแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อท่านสุดท้ายได้สรุปแล้วก็ไม่มีอภิปรายจะลงมติอย่างเดียวผมจึงขอให้ท่านเอาประเด็นที่สำคัญสรุปได้เลยครับ ไม่ต้องตอบคำถามนะครับ
ได้ครับท่านประธานผมขออนุญาตนะครับประการที่หนึ่งอย่าเพิ่งนับเวลานะครับ ท่านมอบหมายให้ผมสิบห้านาทีตอนเปิดสิบนาทีตอนปิดรวมกันยี่สิบห้านาทีผมยังใช้ไม่เกินยี่สิบห้านาทีแน่นอน ครับประการที่สองคือถ้าท่าน
ประเด็นเรื่องเรื่องเวลา ประเด็นเรื่องหลักการว่า ผู้สรุปก็คือสรุปที่เนื้อหาทั้งหมดที่ท่านอภิปรายไม่ใช่มาตอบคำถามไล่เรียงแต่ละคนแต่ละคนนะฮะครับไม่ใช่ผู้มารายงานท่านเป็นผู้สรุปท่านสรุปได้เลยครับผมจะอนุญาตสองสามนาทีได้ครับได้ครับครับ
ผมขอผมขอประท้วงท่านประธานครับ
ปีผู้ประท้วงเชิญครับได้ครับ
คือท่านประธานบอกว่าผมไม่มีสิทธิ์ในการ
อ๋อได้
ตอบคำถามนะครับอันนั้นก็ก็ก็เคารพความเห็นของท่านประธานซึ่งอาจจะเห็นต่างกัน
ครับ ครับ
แต่เมื่อสักครู่มีเพื่อนสมาชิกอภิปรายบอกว่าอยากถามผู้เสนอให้ตอบผมไม่เห็นท่านประธานไปหยุดเขาเลยครับว่าถามไม่ได้
ก็ก็ ก็ได้ได้ได้ตอบไปแล้วก็ประเด็นก็ใกล้เคียงกันผมไม่อยากให้ท่านตอบทั่วทุกคนเพราะว่ามัน
ตกลงถามได้แต่ตอบไม่ได้ใช่ไหมครับท่านประธาน
เอ่อเกือบยี่สิบท่านก็ท่านสรุปได้ครับท่านจะ เพราะดูในคำสรุปก็เป็นคำตอบได้ครับ
ขออนุญาตขออนุญาต
เชิญเชิญเชิญ
ได้ครับถ้างั้นผมสรุปอีก
ท่านประธานครับ
ครับท่านท่าน ท่านประท้วงเรื่องอะไรครับเชิญครับ
ขออนุญาตท่านประธานครับ
ขอให้ประท้วงในเรื่องที่ว่าผมทำผิดข้อบังคับนะครับ เชิญครับก่อนวิทย์ครับเชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานครับผมกอวุฒิ ดุมพิพัฒน์สกุลครับสมาชิกรัฐสภานะครับก็จริงๆไม่อยากประท้วงท่านประธานนะครับก็
ครับครับครับ
อยากจะขอหารือสั้นๆนิดเดียวครับผมไม่อยากประท้วงให้เสียบรรยากาศนะครับ
ครับเชิญ ครับเชิญครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ ผมขอขอสองประเด็นครับท่านประธานประเด็นแรกเนี่ยผมคิดว่าเจตนารมณ์ในการที่ให้ผู้เสนอร่างหรือผู้เสนอยติใดๆก็ตามเนี่ยได้เสนอตอนต้นและได้สรุปตอนจบเนี่ยเจตนารมณ์หนึ่งก็คือได้ตอบข้อสงสัยที่สมาชิกเนี่ยได้อภิปรายหรือได้ในบางประเด็นที่สมาชิกอาจจะเข้าใจผิดหรือว่าไม่ไม่ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงเจตนาของที่ผู้เสนอร่างนะครับซึ่งผมคิดว่าการตอบคำถามของสมาชิกเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของสมาชิกเช่นกันประเด็นที่สองครับท่านประธานเพื่อความราบรื่นนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราตกลงกันว่าให้เวลาฝ่ายละประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับซึ่งจริงๆทางฝ่ายค้านเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้ครบนะครับยังไม่ได้ใช้เกินก็ยังพอมีเวลาแล้วก็เราก็ทำเวลากันได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าถ้าจะให้ท่านพริษฐ์คงใช้เวลาอีกไม่มากนะครับได้อภิปรายจนจบเนี่ยก็จะขอบคุณมากนะครับ
ครับ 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 ครับผมก็จะอนุญาตให้แต่ว่าไม่ใช่มาตอบคำถามนะครับ ประเด็นก็คือท่านสรุปได้ในประเด็นสำคัญนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้ทำผิดข้อบังคับคุณพลิตก็ยังไม่ได้ทำผิดข้อบังคับนะครับก็ก็ดำเนินไปตามข้อบังคับนี้นะครับก็เชิญครับคุณพลิตครับ เอาไป
ได้ครับเรียนท่านประธานครับใช้เวลาอีกไม่นานครับมีแค่สามประเด็นเท่านั้นครับก็ถ้างั้นไม่ตอบคำถามก็ได้ครับแต่ขออนุญาตสรุปในอีกสามประเด็นที่เชื่อมโยงกับคำถามที่เพื่อนสมาชิกถามขึ้นมานะครับ ประเด็นที่หนึ่งที่อยากจะสรุปนะครับก็คือเชื่อมโยงกับคำถามของท่านอัครเดชนะครับที่อาจจะตั้งคำถามว่าการให้คนที่ไม่เป็นสมาชิกรัฐสภาเข้ามาเป็นกรรมาธิการนั้นจะมีความเหมาะสมหรือไม่นะครับความจริงความเหมาะสมมันก็เป็นดุลพินิจของแต่ละท่านที่จะพิจารณาแต่ผมคิดว่าท้ายสุดแล้วบุคคลเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นบุคคลที่ ถูกสุ่มมานะครับแต่เป็นบุคคลที่ แต่ละพรรคการเมืองนั้นเสนอเข้ามาตามสัดส่วนที่ตนเองมีนะครับดังนั้นเนี่ยท้ายสุดแล้วเนี่ยความเหมาะสมของบุคคลดังกล่าวจะเหมาะสมหรือไม่ก็คงขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละพรรคการเมืองในการเสนอชื่อเข้ามาด้วยนะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพครับหากสมมติพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับขออนุญาตที่เอ่ยชื่อพรรคนะครับ แล้วก็ขออนุญาตที่เอ่ยนามบุคคลที่กำลังจะเอ่ยต่อไปด้วย แต่หากสมมติพรรครวมไทยสร้างชาติตัดสินใจว่าอยากจะเสนอท่านพีรพันธ์ มาเป็นกรรมาธิการในการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับทั้งๆที่ท่านพีรพันธ์ณเวลานี้อาจจะไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่แต่ในฐานะคนที่เคยเป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาปัญหาของรัฐธรรมนูญหกสิบ มีรายงานหลายร้อยหน้านะครับที่ยังใช้อ้างอิงอยู่ณปัจจุบันจากสภาชุดที่แล้วเนี่ยผมคิดว่าท่านก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสภาแต่ก็มีความเหมาะสมที่จะสามารถเข้ามาทำหน้าที่ในชั้นกรรมาธิการได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนประเด็นที่สองครับไปไปที่ทางท่านประยุทธ์นะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับหลายประเด็นผมคิดว่าผมตอบไปแล้วนะครับแต่ว่าประเด็นที่อาจจะยังไม่ได้ตอบจาก ของท่านประยุทธ์ก็คือท่านก็ให้ข้อสังเกตมาที่ดีนะครับว่าการจะให้บุคคลที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของสองสภามาแก้รัฐธรรมนูญในชั้นกรรมาธิการเนี่ยต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับผมก็ขออนุญาตตอบว่า ความจริงสิ่งที่ผมเสนอไม่ได้ต่างจากหลักการในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องสสรของพรรคเพื่อไทยที่เพิ่งยื่นเข้ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับ ถ้าไปเปิดอ่านตรงนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการเสนอให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่มีการเขียนไว้ครับว่าสสรนั้นสามารถตั้งกรรมาธิการยกร่าง ขึ้นมาได้ซึ่งในกรรมาธิการยกร่างก็ไปกำหนดไว้ครับว่าไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญกันทุกคนนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า รอบคอบหรือไม่ให้ท่านพิจารณานะครับแต่ว่าผมคิดว่าสิ่งที่ผมเสนอไม่ได้ขัดแย้งกับหลักการและก็รายละเอียดของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องสสรที่พรรคเพื่อไทยเสนอเข้ามาเองนะครับส่วนประเด็นสุดท้ายครับท่านประธาน ก็อยากจะขออนุญาตทิ้งท้ายโดยการสรุป และก็ ไม่เชิงตอบครับสรุปเชื่อมโยงกับคำถามหรือว่าข้อสังเกตของอีกสองท่านนะครับก็คือท่านจิตติพจน์และก็ท่านชลน่านขออนุญาตที่เอ่ยนามก็ต้องขอบคุณสำหรับข้อสังเกตดีๆนะครับที่ให้มาว่าให้ตรวจสอบความรอบคอบนะครับว่าร่างแก้ไขข้อบังคับเนี่ยมันเป็นไปตามเจตนารมณ์ของมาตราต่างๆของรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับแต่ว่าก็อยากจะขอบคุณทั้งสองท่านที่มองว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยเราสามารถไปพูดคุยกันในชั้นกรรมาธิการได้และทั้งสองท่านก็ได้ยืนยันว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการที่จะลงมติรับหลักการกันในวันนี้นะครับดังนั้นก็กล่าวทิ้งท้ายว่า ผมก็หวังว่า ทุกประเด็นที่หลายคนสงสัยนั้นผมได้ตอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับอะไรที่ยังเห็นต่างกันก็คิดว่าเป็นรายละเอียดที่เราสามารถไปพูดคุยกันได้ในชั้นกรรมาธิการแล้วก็หวังว่าที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้นั้นจะสามารถลงมติเห็นชอบกับร่างแก้ไขข้อบังคับดังกล่าวได้ขอบคุณมากครับท่านประธาน